สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับก็ วิดีโอนี้นะครับจะนำเสนอเรื่องของ การทบทวนการทำแอปนะครับประมวลดัชนีมวลกายนะครับ BMI นะครับ เราจะเริ่มจากตรงนี้กันครับ นี่คือใน Classroom นะครับของห้องเรา โดยนะครับสิ่งที่พวกคุณจะต้องทำก็คือพวกคุณจะต้องนำรูปที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับเข้าไปอยู่ใน Drive นะครับดาวน์โหลดแล้วก็ นำไฟล์ทั้งหมดเข้ามาใน Drive ของอีเมลตัวเองนะครับแล้วก็ทำการเปิดการ แชร์ นะครับทำการเปิดการแชร์ตรงนี้ นะครับให้ ขึ้นว่าทุกคนที่มีลิงก์นะครับทุกคนที่มีลิงก์ เพื่อที่เราจะเอารูปต่างๆพวกนี้ไปใช้ในการทำ แอปพลิเคชันถ้าเราไม่ เปิด นะครับแชร์ นะครับถ้ามันเป็นลักษณะจำกัดแบบนี้อยู่ รูปมันจะไม่ขึ้นนะครับรูปจะไม่ขึ้นนะครับก็ให้เรา จัดการ แชร์รูปตรงนี้ นะครับให้ทุกคนที่มีลิงก์นะครับหลังจากเราอัปโหลด รูปเข้ามาในโฟลเดอร์ใน Drive เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปเริ่ม ต้นที่ Glide App นะครับเลือกไปที่ New Application นะครับเลือกไปที่ ลิงก์ แล้วก็ Create รอสักครู่ครับ หลังจากนั้นครับเราก็มาดำเนินการนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับสิ่งที่เราต้องทำครับ ทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็ ต้องเริ่มจากการสร้าง Data นะครับไปที่ Data นะครับลบ โฟลเดอร์ นะครับลบหน้าชีต ลบออกทั้งหมดได้เลยนะครับ ลบออกแล้วเราก็ค่อย add เข้าไปใหม่ นะครับจะได้ไม่ต้องแก้ไขอะไรเยอะหรือยุ่งยาก พอเรา add เข้ามาครับ ชีตแรก เราจะให้เป็นชีต BMI ตัวนี้นะครับ BMI หลังจากนั้นเราก็มาดูที่คอลัมน์ชีตครับ ในคอลัมน์ครับคอลัมน์แรกเราจะ แก้ไขจากที่เขาให้มาครับตัวนี้จะใช้คำว่า ชื่อแอปครับ ชื่อแอปเป็น text กด save ครับ ต่อมา ตั้งชื่อ คอลัมน์ว่า weight W E I G H T นะครับ แล้วก็เลือกเป็น number เปลี่ยนหน่วยนะครับ กด save ถามว่าถ้าไม่ตั้งชื่อเป็น weight ตั้งชื่ออะไรที่ตัวเองจำได้ ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นเลย ตรงนี้อาจจะเป็นตั้งเป็นน้ำหนักก็ได้เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะเป็นส่วนสูงก็ได้เช่นกัน ไม่ไม่ผิดครับ แต่แค่อยากใช้ภาษาอังกฤษบ้างนะครับ กดตัวนี้ก็จะเป็น height H E I G H T ก็เป็นข้อมูลแบบตัวเลข ไม่มีทศนิยม กด save โอเค ได้ สาม คอลัมน์นะครับ ชื่อแอป weight height คอลัมน์ที่ สาม ครับ คอลัมน์ที่ สาม เราใช้ชื่อว่า BMI เปลี่ยนตรงนี้นะครับ จะใช้เป็นลักษณะของการคำนวณครับ คำนวณตรงนี้ก็จะมีสูตรนะครับ สูตรที่เราต้องจำไม่ได้เลยก็คือสูตรนี้ครับ W slash วงเล็บ h คูณ h คูณ h หารร้อยแล้วก็หารร้อย slash นะครับ slash ร้อยแบบนี้ แล้วก็วงเล็บปิด โอเคนะครับ w slash นะ w slash วงเล็บ h ดอกจัน h ก็คือคูณนั่นเองนะครับ h คูณ h slash ร้อยแล้วก็ slash หนึ่งร้อยนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ ส่วนที่สำคัญคือส่วนนี้นะครับตัวแปรครับ มันก็จะมีตัวแปร w แล้วก็ตัวแปร h นะครับ ตัวแปร w นี้เราจะให้ใช้เป็นช่อง weight แล้วก็ตัวแปร h ตัวนี้เราจะใช้เป็นช่อง height ตรงนี้มักจะผิดกันบ่อยมากนะครับ เพราะคุณไม่เปลี่ยนก็จะเปลี่ยนเป็น height นี่แบบที่ถูกต้องคือแบบนี้นะครับ มันถึงเวลาคำนวณมาถึงจะไม่คลาดเคลื่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งไว้กด save นะครับ ลองกรอกตัวเลขเข้าไปครับ อย่างเช่นน้ำหนักเราน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบห้ากิโล เราสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ค่า BMI ก็จะขึ้นมา ยี่สิบสาม แบบนี้นะครับ ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ โอเค ต่อไปครับเรายังไม่เสร็จ add คอลัมน์เพิ่มเข้าไป ตรงนี้จะเป็นเกณฑ์ครับคอลัมน์เกณฑ์ เกณฑ์คือเราจะเอาค่า BMI ครับ มาทำการแสดงผล เกณฑ์ตรงนี้เราใช้เป็นเงื่อนไขครับ if then else ส่วนนี้นะ จากนั้นตรงชื่อแอปตรงนี้ให้เราใช้เป็น BMI นะครับ ค่า BMI คือค่าตัวเลขเมื่อกี้ยี่สิบสามเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ให้ใช้เป็นเครื่องหมายมากกว่า น่าจะตรงนี้นะครับ เครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า ตรงนี้ให้แสดงผลว่าน้ำ น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ โอเคนะครับ section แรก section ที่สองครับ กด add case ได้เลย ตรงนี้ก็เป็น BMI นี้มันเหมือนเดิมครับ เครื่องหมายน้อยกว่า ยี่สิบสาม ถ้าน้อยกว่า ยี่สิบสาม ให้ใช้คำว่าสมส่วน แบบนี้นะครับ add case เข้าไปครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น BMI ตรงนี้ก็น้อยกว่า ตรงนี้น้อยกว่า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้น้อยกว่า ยี่สิบห้า ให้แสดงคำว่าโรคอ้วน นี่นะครับ add case เข้าไปอีก ตรงนี้ก็จะเป็น BMI ตรงนี้ก็น้อยกว่าเช่นกันนะครับ น้อยกว่า สามสิบ ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ เห็นนะ อันนี้โรคอ้วนอยู่นี่ โรคอ้วนอยู่ข้างล่าง ตรงนี้น้ำหนักเกิน ใส่ผิดไปหน่อย โอเค เอาลืมหนัก น้ำหนักเกิน แล้วก็อันสุดท้าย BMI ตรงนี้ก็จะเป็นตรงข้ามครับ เครื่องหมายมากกว่า มากกว่า สามสิบ ถ้ามากกว่า สามสิบ ตรงนี้เราก็จะใช้คำว่าโรคอ้วน อันตราย นี่นะครับ อ่า ก็จะเป็นเคสแบบนี้นะครับ หนึ่ง เคส สอง เคส สาม เคส สี่ เคส แล้วก็ ห้า เคส คือตัวนี้นะครับ ตามเงื่อนไขนี้กดเซฟได้เลยครับ ดูว่าแสดงผลว่ายังไงนะครับ นี้แสดงผลว่าน้ำหนักเกินนะครับ ตัวนี้แสดงผลว่าน้ำหนักเกินนะครับ เพราะมันน้อยกว่า ยี่สิบห้า นะครับ เอ๊ะ ถูกไหม เดี๋ยวขอเช็คอีกรอบ ยี่สิบสาม สมส่วนนะครับ ยี่สิบสาม สมส่วน โอเค ถูกแล้ว โอเค ได้ตัวนี้แล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งช่องครับ อีกหนึ่งช่องมีเกณฑ์แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นรูป นะครับ เราจะเราจะแสดงผลรูปด้วยวิธีการสร้างคอลัมน์อีกคอลัมน์หนึ่งเพื่อไม่ให้ เราไปพิมพ์ไอ้เมื่อกี้ใหม่ เราจะเลือก copy มาเลยครับ เลือก duplicate ใหม่นะ กดไปที่เนี่ยลูกศรหลังลูกศรของเกณฑ์เนี่ยนะครับ เลือก duplicate เราจะได้เกณฑ์ copy มา ตรงนี้เราก็ใช้เป็น หน้ารูป นะครับ ส่วนอื่น เหมือนเดิมไว้ เปลี่ยนแค่ ส่วนที่เป็นข้อความแสดงผล เราจะเอาลิงก์รูปมาใส่จากในไดรฟ์นะครับ อย่างเช่น น้อยกว่า สิบแปด เราก็จะเอารูปนี้เนี่ยรูปคนเหลืองๆเนี่ยก็เลือก คัดลอกลิงก์ไปเลย คัดลอกลิงก์และนำไป วาง ในไอตัวต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยนะครับ วางปุ๊บก็จะได้ลิงก์แบบนี้ไอตัวนี้สมส่วน สมส่วนก็จะเป็นเนี่ยไอตัวเขียวๆ คัดลอกลิงก์แล้วก็ วาง นี้น้ำหนักเกิน น้ำหนักเกินก็จะใช้เป็นตัวนี้ เริ่มท้วมๆขึ้นมา คัดลอกลิงก์ ตัวนี้น้ำหนักเกิน แล้วก็โรคอ้วน คัดลอกลิงก์ แล้วก็ แทนคำว่าโรคอ้วนแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวอ้วน ที่สุด คัดลอกลิงก์ แล้วก็นำไปวาง โอเค ก็กดเซฟมันก็จะขึ้นลิงก์รูปมาแบบนี้แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับ คราวนี้ไปประกอบเป็นแอปครับ ไปที่ Layout พอมาหน้า Layout นะครับ ดูที่ในส่วนของ Navigation ลบไอตัว Title ตรงนี้ออก คลิกขวาเลือก Delete นะครับ กดเพิ่ม ชีต BMI เข้าไป ดูที่ส่วนของ Component ในส่วนของ Component ครับ เราก็จะ add รูปเข้าไป นะครับ add รูปหน้าตาของอหน้าตาของแอปเข้าไป ลบตัวนี้ออกกันเลย กดบวก <coughs> กดบวกแล้วก็ เลือก Image ในส่วนของ Image ครับ เราจะใช้รูปนี้ เอารูปนี้นะครับ ก็คัดลอกลิงก์ไปเลยครับ คัดลอกลิงก์ เปิดมาแล้วก็มาดูตรง เนี่ยตรง Image ตรงนี้ครับ เอา for link วางลิงก์ลงไป รูปที่ได้ก็จะได้รูปนี้ ปรับให้มัน สมดุล นะครับ ชื่อของรูปไม่เอาก็คลิกจุดสามจุด Custom ให้มันออกไป นะครับ รูปที่สองครับก็ทำเหมือนกันครับ เลือกเมนูเดียวกันครับ เปลี่ยน from link เอา รูปคนเนี่ยรูปเกณฑ์หลักเกณฑ์ของ ทฤษฎีของ BMI ในการแสดงผลก็วาง วางลงไป sub ตรงนี้ไม่ต้องการแสดงผลก็ custom custom ออกก็จะได้รูปลักษณะนี้นะครับ ก็ลองปรับนิดหน่อย นะครับ ลองปรับนิดหน่อยเพื่อให้มัน สวยงาม นะครับ พอได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ กดปุ่มเข้าไปปุ่มหนึ่งครับ เพิ่มปุ่มเข้าไปปุ่มหนึ่งใช้เป็น เครื่องมือ button ครับ ใช้ในการ เปลี่ยนหน้านะครับ เปลี่ยนหน้าไปเพื่อกรอกข้อมูลนะครับ คลิกที่ปุ่ม ตั้งค่าตรงนี้ครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นคำว่ากรอกข้อมูล กรอกข้อมูลเลือก item เข้าไปครับ อยากได้ item แบบไหนก็ ไอคอนสิ ไอคอนแบบไหนก็ดำเนินการได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็ ใช้เป็นฟังก์ชัน นะครับ show form show new screen ตรงนี้นะครับ show new screen แล้วก็เปลี่ยนตรง data นะครับ data ตรงนี้ data ตรงนี้นะครับบรรทัดนี้นะ เป็น bmi นะครับ แล้วก็ ไอตัว target ก็เลือกเป็น main ไว้ <coughs> โอเค พอเรากดปุ่มเข้าไปปุ๊บ มันก็จะไป แสดงหน้าอีกหนึ่งหน้านะครับ ข้อมูลในหน้านี้ลบออกให้หมดครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ เพิ่มรูปและเครื่องมือนะครับ รูปที่เราจะเพิ่มก็จะใช้เป็นเครื่องมือ image ตัวนี้ เพิ่มรูปนี้ครับ เนี่ยเพิ่มรูปที่เป็นเหมือนเข็มไม้เหมือนเกณฑ์ คัดลอกลิงก์ไป แล้วก็นำมันไปวางที่เดิมเลยครับ ตรงนี้ from link แล้วก็วาง ก็จะ ได้รูปนี้ขึ้นมา ไม่ต้องการให้มันแสดงชื่อก็ custom custom ออกไป นะครับได้ มาแล้ว นะครับ ได้มาแล้ว ก็เป็นเครื่องมือกรอกน้ำหนักและส่วนสูงครับ ก็จะใช้เป็น number entry นะครับ number entry number entry อยู่นี่ <coughs> อ่าก็มันก็จะขึ้น weight มาให้ นะครับ แล้วก็เอาอีกหนึ่งเครื่องมือ number entry ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น height นะครับ ก็จะเป็น height แบบนี้ นะครับ ช่องพื้นที่ว่างตรงนี้ พื้นที่ว่างตรงตรงกลางนี้นะครับ เราจะใช้แสดงผล นะครับ โดยเครื่องมือที่เราจะใช้เราจะใช้ text ครับ text ตัวนี้ครับ text ตัวนี้ แสดงผลของอะไรครับ ก็ข้อความพิมพ์ พิมพ์ที่ส่วนนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า ดัชนี มวลกาย ของท่าน คือ จัดให้อยู่ตรงกึ่งกลางครับ ใช้ ฟอนต์ นะครับ ขนาด เป็น High Rise X Small ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ add เครื่องมือเดิมครับ เช็คเข้าไป เป็นบรรทัดที่สอง บรรทัดที่สอง เราจะให้มันแสดงผลของค่า BMI ที่เป็นตัวเลขครับ แล้วก็เลือกจุดสามจุด แล้วก็เลือกเป็นค่า BMI จัดให้อยู่ตรงกึ่งกลางครับ ให้มันแสดงผลตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะเป็น เอ็ก แอล X large โอเค เพิ่มเข้าไปอีกครับ เช็คเช่นเดิม เปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นเกณฑ์ครับ เกณฑ์มันก็จะมีบอกน้ำหนัก แบบนี้ครับ แล้วเราก็อาจจะเป็น อาจจะใช้เป็น มีเดียม โอเค ประมาณนี้ สุดท้ายจะเป็นรูป รูปนี้เราก็จะใช้เป็น image ครับ image ไม่ใช่ image ตัวสีเขียวนะ image สีม่วง อ่า image สีม่วงเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วเราก็ เลือกเป็น เลือกตรงรูป ตรงนี้เป็นช่องรูปครับ อ่า ช่องรูปแบบนี้มันใหญ่ล้นหน้าจอเกินไปก็ สั่งให้มัน small ก็จะเล็กลงนะครับ ก็จะเล็กลง พอเราเปลี่ยนตัวเลขก็ลองเปลี่ยนดู ถ้าเราสมมติเราเปลี่ยน เปลี่ยนส่วนสูง อาจจะเป็นร้อยหกสิบ อ่า ก็จะอ้วน อ่า เปลี่ยนน้ำหนักลง อาจจะเหลือสักห้าสิบอ่า ก็จะสมส่วนเห็นไหมครับ พอตัวเลขเปลี่ยนค่าประมวลผลตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ถ้าเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าแอปพลิเคชันที่เราทำมานะครับ ผูกถูกต้องแล้วนะครับ มี Data นะครับ Layout ที่ทำนะครับ สามารถประมวลผลค่า BMI ให้กับเราได้นะครับ ก็ ถือว่าเราเสร็จแล้วแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็สำหรับแอปพลิเคชันนี้ก็คงจะ ไม่ยากเลยนะครับ เอาไว้เท่านี้นะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะไป ดูนะครับ แล้วก็ทำคะแนนจากรายวิชานี้ได้นะครับ ใครที่ได้ใบงานนี้น่าจะง่ายสุดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นใบงานที่ แสดงเป็นใบงานที่ทำล่าทำหลังสุดแล้วก็ ง่ายมากนะครับ ก็คงจะไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับที่หวังว่าพวกเราจะทำคะแนนได้นะครับ